บุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ทำไว้มาก สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เมื่อถึงเวลาดวงจะเปิด ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตา บุญใหญ่ถามไว้มาก เป็นเรื่องจริงครับ สิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเป็นบุญใหญ่ แต่เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ล่ะ อดทนมานานแล้วนะ ไม่เห็นจะมาสักที ทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งท่านต้องการบีบคั้นให้มันมาเร็วๆ มันยิ่งไม่มาครับ สิ่งเหล่านี้จะมาต่อเมื่อท่านปล่อยวางเฉย เออ มันแปลกนะ มันเหมือนกับมาทดลองจิตใจของเรา มันเหมือนกับมาทดลองดู ดูซิว่าท่านจะปล่อยวางเฉยได้หรือไม่ ยิ่งท่านกระวนกระวาย ความต้องการเป็นอย่างมาก ฉันจะรวย ฉันจะเฮง ฉันจะปัง ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง มันยิ่งไม่มา ท่านเคยสังเกตหรือไม่ ผู้คนที่ถูกรางวัลใหญ่ ต่างล้วนแล้วแต่ไม่ตั้งใจกันทั้งนั้น ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อวานข้าพเจ้าเป็นยาม วันนี้ข้าพเจ้าถูกรางวัลแล้ว ผู้คนเยอะแยะมากมาย เมื่อวานเป็นครู วันนี้เจ็ดสิบสองล้าน ทำไมผู้คนเหล่านั้นเคยไปถามหรือไม่ ว่าเขาไม่ไม่มีความตั้งใจเลย ก็ไม่มีความต้องการ เขาเพียงแค่ซื้อ ถูกไม่ถูกก็ช่างมัน มันทำไมมันเกิดขึ้นในลักษณะนั้น เพราะว่ามันเป็นเวลาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดเขาไม่อยู่ บุญใหญ่เกิดขึ้นจะทำให้ภาวะจิตใจของเขาไม่มีศัตรูเข้ามาข้องเกี่ยว ก็คือเจ้ากรรมนายเวร สิ่งต่างๆที่ตามติดพยายามกีดกั้น ไม่ให้ร่ำรวย ไม่ให้เฮง ไม่ให้ปัง ไม่ให้ประสบความสำเร็จ ท่านกำลังเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ ใช่หรือไม่ ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านกำลังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สิ่งเหล่านั้นเขาเข้ามากีดกั้น เขามาปัด ปัดออกไปทันที ไม่ให้รวย คนอย่างเองไม่ให้รวยหรอก ไม่ว่าจะเป็นภรรยาท่านในอดีตชาติ สามีท่านในอดีตชาติ เทวดาตามติด เขาไม่ให้รวย ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคล บางคนก็รวยเอารวยเอา นะครับ เทวดาส่งผลหนุนนำ ก็แปลว่าคนในอดีตชาติเขาปกปิดอยู่ เขาไม่ยอมไปผุดไปเกิดหรือยังไง ฮะ พวกนี้มันไม่ยอมไปผุดไปเกิดหรือยังไง ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือยังไง หรือเอายังไงกันแน่ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลเข้ามาหาตัวท่าน โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่ท่านรู้สึกว่าฉันไม่ได้สนใจ ฉันไม่ได้เฮง ฉันไม่ได้ปัง อยู่ดีๆมันก็ถูกเฉยเลย ก็เพราะว่า สิ่งเหล่านั้น บุญกุศลมาส่งผลหนุนนำทำให้จิตใจท่านเปิดก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆบุญกุศลจะส่งผลหนุนนำให้ท่านรวยทันที อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่สายมูเตลูท่านลองคิดเอา ว่าจริงหรือไม่จริง บุญกุศลจะส่งผลหนุนนำให้มีจิตใจที่แช่มชื่น ให้มีจิตใจที่แสงสว่างบังเกิด ใช่ไหมครับ ให้ดวงเปิดก่อน แล้วท่านจะรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลย ฉันมีอุเบกขาปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เจ้ากรรมนายเวรเขารู้ไหมครับ ว่าท่านจะถูก เขาก็ไม่รู้ เขาไม่มากีดกั้น เขาไม่มาขัดขวาง ก็เขาไม่รู้ไงครับ เขาไม่รู้ พอไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ด้วยบุญกุศลวาสนาไม่มีอะไรกีดกั้นแล้ว ท่านก็ถูกรางวัลที่ใหญ่ นะครับ รางวัลที่ใหญ่มากๆ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรับทรัพย์เป็นเศรษฐีเงินล้าน ในเมื่อสิ่งเหล่านี้เขาไม่รู้ เพราะว่าบุญนี่แหละครับ จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเขาไม่รู้ ทำให้จิตใจท่านแช่มชื่น แต่ว่าถ้าบุญท่านไม่มี จะทำยังไงครับ บุญท่านไม่มีหนึ่งเลย ท่านต้องเร่งหมั่นทำบุญ บุญกุศลวาสนาต้องเร่งหมั่นทำบุญ ทำคุณงามความดี ปฏิบัติธรรมดี ทำจิตใจให้แช่มชื่น ก่อนอื่นจิตใจจะต้องเหนือกว่าสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นธรรมทานวิหารทานนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของท่าน ถ้าท่านรู้สึกทำแต่ว่าจิตใจไม่แช่มชื่น ไม่ได้มีจิตใจที่ว่าอยากจะทำ แล้วบุญกุศลนั้นจะเต็มครบถ้วนบริบูรณ์ได้อย่างไร ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องเร่งรีบ เบิกบุญกุศลวาสนา ขอบนบานศาลกล่าวเยอะแยะมากมาย ใช่ครับผม สิ่งตรงนั้นบนบานศาลกล่าวส่งผลไหมส่งผล แต่ว่า มันจะมีข้อแลกเปลี่ยน ข้อต่อรอง นะครับ ท่านไปต่อรองกับผู้ใดล่ะ ถ้าต่อรองด้วยคุณงามความดีนั่นเป็นผลที่ดีครับ ได้ได้เปรียบได้บุญกุศลนะครับ ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับได้ครับ แต่ท่านต่อรองด้วยชีวิตเลือดเนื้อจิตวิญญาณ มีนะครับ บุคคลที่ต่อรองด้วยเลือดเนื้อจิตวิญญาณ ต่อรองกับซาตาน นะครับ ก็มีในข่าวในหนังเยอะแยะมากมาย ท่านจะเชื่อหรือไม่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งหมดไปสิ้น บุญใหญ่ทำไว้มาก เมื่อวันที่ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลย ฉันมีสิ่งดีๆครบถ้วนอยู่แล้ว คนยิ่งรวยอยู่แล้ว จะยิ่งได้ยิ่งเข้าไปอีก ท่านสังเกตหรือไม่ ท่านอาจจะบ่นว่า ไอ้นี่รวยจะตายอยู่แล้ว มันยังถูกหวยอีก ไอ้นี่มันรวยจะตายอยู่แล้ว มันก็ยิ่งดีเข้าไปอีก ไอ้นี่เป็นยาม นะครับ แต่ว่าจิตใจเขาไม่ได้ฝักใฝ่ ไม่ได้หวังอะไร อยู่ดีๆก็รวยขึ้นมา ก็แปลว่าต้องทำจิตใจให้ปล่อยวาง นี่มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งหรือเปล่า บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้นะครับ เวลาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่าดีใจ นะครับ อย่าเป่าประกาศนะครับ หรือว่ายังไม่ทันถูกดีใจ อวดโชว์ อวดเก่ง อวดรู้ อวดความสามารถ นะครับ บุญกุศลวาสนาจะออกไปหมดไปสิ้น นะครับ แปลว่าบุคคลท่านนี้ถูกกรรมมาบัง ถูกปิดตา ปิดหูปิดตาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ภูตผีปีศาจวิญญาณล้อมรอบ แล้วจะรวยได้ยังไง รวยได้ยากเป็นอย่างมาก ครับ คนเราเมื่อถึงเวลาเท่านั้น ถ้าไม่ถึงเวลา จิตจะไม่เปิด แต่ว่าไม่ถึงเวลาท่านก็ต้องพยายามเปิดด้วยตัวท่านเอง ทำจิตใจให้ปล่อยวางนะครับ เขาเรียกว่ามีคนเหนือดวง นะครับ ท่านอาจจะฟังแล้วไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ว่ามีคนที่ขัดดวงชะตา สิงแสต่างๆ เขาทำดังเช่นนี้ครับ ถ้าท่านเคยเรียนวิชาฮวงจุ้ยมา ท่านจะรู้ว่าสิงแสเขาทำกันอย่างนี้ เขาจะเงียบ เขาจะไม่บอกว่าข้าพเจ้ารวย แต่ว่าเขาจะทำในลักษณะดึงโชคลาภ ดึงเงินทอง ดึงบารมี ดึงพลังเข้ามา เขาจะเชื่อเรื่องพลังมาก นะครับ สายมูก็ไม่ได้ต่างกัน ไม่มีอะไรแตกต่าง เพราะว่าศาสตร์ก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะศาสตร์ทุกศาสตร์ต้องการคุณงามความดี ต้องการแสงสว่าง ต้องการความสุขสมสมหวังดังใจหมาย ต้องการเฮง ต้องการปัง เพราะฉะนั้นท่านรูดซิปปากให้เงียบครับ อย่าดีใจเกินหน้าเกินตา เดี๋ยวเขาจะไม่ยอม ถ้าเขาเข้ามา ท่านเคยได้ยินคำว่าเวียนว่ายตายเกิดมาสิบภพสิบชาติร้อยภพร้อยชาติ พันภพพันชาติ ท่านเคยได้ยินหรือไม่ ถ้าท่านฟังครูบาอาจารย์ ท่านจะรู้ว่าเราบุคคลนี้ตายมาแล้วกี่ร้อยกี่ชาติ ครับ ท่านฟังอาจจะโอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า ตายทับถมกันเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นถ้าท่านลองดี วิญญาณภูตผีปีศาจทับถมเป็นภูเขาจะล้อมรอบ แล้วท่านจะทนไหว ถ้าตนเดียวยังอีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่มาเป็นภูเขา ภูเขาเหล่ากอ แล้วจะรวยได้ยังไง อะไรเข้ามาท่านก็ปัดหมด คนอย่างเองมันทำบาปไว้เยอะ นะครับ แต่ผู้คนเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นองคุลีมานนะครับ นะครับ ท่านก็ทำกรรมเยอะแยะมากมาย แต่ว่าสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ โดยคุณงามความดีก็เปรียบให้ท่านฟังไงครับ ว่าถ้าท่านทำคุณงามความดี ลืมในอดีตไปให้หมดไปสิ้น ท่านก็จะพบกับคุณงามความดี ดวงชะตาก็จะเปิดทันที เพราะว่าเรายังมีกิเลสอยู่ เรามีความต้องการในความร่ำรวย บุญกุศลวาสนาจะเข้ามาจะทำให้ท่านจิตดวงชะตาเปิด แสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาประเดประดังเลย จะรวยเป็นเศรษฐีมันจะเปล่งปลั่งผิวพรรณผุดผ่อง สวยสดงดงาม ถ้าท่านรู้สึกแห้งเหี่ยวหน้าตาเหี่ยวเฉา รู้สึกย่ำแย่ดวงท่านยังไม่เปิดครับ ท่านต้องจุดสตาร์ทนะครับ มันเหมือนกับจุดขี้ไต้นะครับ จุดความคุณงามความดีให้มันค่อยต่อยอดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วไปเรื่อยๆบุญกุศลวาสนาเข้ามาท่านดวงเปิดทันทีนะครับผมนะครับ ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดยังไม่สมัครสมาชิก กดสมัครสมาชิกครับ สวัสดีครับ